ตอนนี้แฟนตอบแชทน้อยมากนะ บางครั้งก็เงียบหายไปควรทำไงดีคะ กฎของพลังคำพูดครับจงจำไว้นะครับคารมเป็นต่อครับรูปหล่อเป็นรองครับ คนพูดเป็นเนี่ยก็จะได้ทุกอย่างครับคนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่างครับ และการพูดที่ได้ทุกอย่างคือการพูดให้ตัวเองดูหายาก จงจำไว้อีกอย่างครับโลกใบนี้ถ้าคุณดูหายากครับคนจะอยากได้แต่ถ้าคุณ ดูหาง่ายครับคนจะมองว่าคุณไร้ค่าครับจริงๆครูคมเคยสอนไว้ในเล่มนี้100ประโยคครับพูดให้ตัวเองเนี่ย ดูมีค่าครับเวลาคุณจะพูดให้ใครหลงรักคุณคุณต้องเลือกคำครับ ให้มันดูหายาก ให้คนมันรู้สึกว่าโอ้โหคุณเนี่ยถ้าพลาดไปเนี่ยชีวิตจะต้องเสียดายครับจงพูดให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุณเนี่ยมีตัวเลือกในชีวิต อย่าพูดให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุณไม่มีที่ไปและไม่มีใครเอาเพราะคนมันจะดูถูกคุณคุณจำไว้ครับยิ่งทำตัวเองให้มันดูหายากคนจะยิ่งอยากได้แต่ถ้าทำตัวเองให้มันดูหาง่ายคนมันจะมองว่าคุณไร้ค่า ยกตัวอย่างเช่นไรครับไม่ใช่ว่าฉันเนี่ยไม่มีใครทักนะแต่ไม่ได้อยากตอบใครเลยนอกจากคุณคนเดียวยิ่งคนมีอีโก้พวกนี้นะ หลังจากเนี้ยไอ้พวกมามาหายหายเนี่ย อาการเหล่านี้จะค่อยๆหายไปเพราะมันกลัวว่ามีคนอื่นมาคุยกับคุณครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจงจำไว้ครับถ้าคุณเลือกคำพูดดีๆคุณจะดูเป็นคนมีค่าในสายตาเขาแต่ถ้าคุณไม่เลือกคำพูดคนมันก็จะมองว่าคุณไร้ค่า นะครับจงพูดให้คนเห็นว่าคุณเป็นทองคำคุณมีที่ไปคุณมีแต่คนลุมล้อมคุณมีแต่คนที่อยากเข้าหาแต่แค่คุณไม่ได้เลือก
ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับราคาเต็ม 8,900 บาทถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับจะแถม 13 จิตวิทยาชนะเกมรักราคา 3,900 รวมถึง 37 เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา 3,900 นะครับรวมถึง 39 จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่ 3 ราคา 3,900 มูลค่าทั้ง 4 คอร์สเนี่ย 19,600 บาทถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับโปรพิเศษเพียง990 บาทเท่านั้นใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ LINE แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง 5 ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ